สวัสดีทุกคนวันนี้หายกันไปนานเลยนะ กลับมาอยู่กันแล้วนะ แต่ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเพราะว่าบ้านเราเนี่ยโดนไก่บุก เพราะว่าวันก่อนเนี่ยเราไปถมต้นไม้กันและและพอตื่นมาไก่มันก็มาเขี่ย มันก็มาเขี่ยกองใบไม้ที่เราถมมาไว้อะ นี่เป็นความผิดของหนูที่หนูเนี่ยไปให้อาหารมันตอนวันพฤหัส ตอนพฤหัสวันที่หนึ่งเนี่ยหนูเนี่ยไปให้อาหารมันโดยใช้ข้าวสารพ่อหนูให้ ให้เอาข้าวสารไปให้มันน่ะ แล้วต่อไปมันก็มาเลยเพราะว่าคิดว่ามันจะมีอีก แล้วหนูเจอรอยเท้าประหลาดที่ตัวใหญ่เหมือนกับรอยเท้าคนแต่ว่ามันเหมือนรอยเท้าลิงมากกว่า แล้วมันใหญ่มากเดินเข้าไปในป่าแล้วหนูทราบว่ามันน่าจะเป็นบิ๊กฟุต หนูทราบว่าน่าจะเป็นบิ๊กฟุต รอยเท้าพ่อหนูไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้นนะเทียบดูแล้วหนูเอาไปเทียบดูไม่ใหญ่พอกันน่ะ แล้วทำให้หนู รู้ว่า ทำให้หนูรู้ว่ามันคือบิ๊กฟุตอย่างแน่จริง และหนูต้องไปสืบเรื่องนี้เองโดยการเข้าป่าโอ้ยไม่ใช่โดยการสืบรอยเท้าเอารองเท้าพ่อแล้วก็เท้าพ่อมาวัดดูว่าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ถ้าถ้าเท่ากันก็หมายความว่าไม่ใช่บิ๊กฟุตแต่ถ้าเนี่ยรอยเท้าพ่อนั้น ไม่ต้อง เดี๋ยวนะรอยเท้าพ่อเนี่ยมันไม่น่าจะจมขนาดนั้นตัวหนังมันก็จะจมแต่ตัวเบามันก็จะ ไม่มี รอยเท้าตัวใหญ่หมายความว่า บิ๊กฟุต หมายความว่านี่คือบิ๊กฟุตอย่างแท้จริง มันคือบิ๊กฟุตอย่างแท้จริงแต่กลับมาที่ของรีวิวของเรากันเนี่ย แล้วของที่รีวิวก็คือนี่มันคืออะไรรู้ไหม นี่ มันคือ Pop It มันเล่นแบบนี้ มันเล่นแบบนี้รู้ไหมมันเล่นแบบนี้ กด มันเล่นแบบนี้ กดแบบนี้ มันเล่นกดแบบนี้ขอวางกล้องก่อน มันเล่นแบบนี้กดแบบนี้ นี่ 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 นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่ ก็นี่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  นี่ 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 แล้วก็นี่ แล้วก็ นี่ฮู้ฮู้อันนี้เป็นรูปนกคูก แล้วก็รูปแมว นกคูกเนี่ยจะนิ่ม นกคูกเนี่ยจะมีความนิ่มกว่า แต่อันเจ้าแมวเหมียวตัวเนี้ยแข็ง แม่กดดูแล้ว ไม่ทันเราเล่นเกมกันก็คือ กด กดให้มากที่สุดนะจ๊ะ อันนี้เป็นชื่อเกม ก็คือน้องพิงกดหมดก่อนทุกครั้งเลย แต่ว่าแม่กดช้าเพราะว่ามันแข็ง แม่เอาวันนี้มันแข็ง เจ้าแมวแข็ง เจ้านกฮูกนิ่ม น้องผิงชนะ ห้าตา น้องผิงชนะสามตารวดเลย แต่เมื่อแต่ว่าแม่แพ้สามตารวดเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันแข็งต้องใช้แรงเยอะ และส่วนอันนี้ และส่วนอันนี้มีการนิ่มกว่า ก็เลยกดได้ง่าย หนูชนะห้าตารวดเลย นี่คือของรักของหนู แต่ตอนนี้ คุณหมอลืมเอา สำลีออกจากปากคุณนะคะ โอ้โห นี่แม่มาเลยนะเนี่ยทุกคนทุกคนนี่ โอ้โห หนีมาถึงนี่ได้เลย อ้าว รู้ไหมว่าคะ รู้ไหมว่าพ่ออยู่ไหน พ่อไปโลตัสไปซื้อกีวีให้หนู ฮ่าฮ่า พ่อมาอยู่ทำได้สบายสบาย รู้ไหมคะว่าพ่อเนี่ย เวลาหนูทำอะไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ พ่อชอบดุหนูอยู่ตลอดเลยทำให้หนูเศร้าใจเป็นอย่างมาก บางวันก็ไม่ บางวันก็ไม่อยากเข้าใกล้พ่อทุกคนคงคงสังเกตไหม ที่แดงๆตรง ทุกคนคงสัง ทุกคนดูสิ ทุกคนคงสังเกตสีแดงๆที่อยู่ตรงจมูกหนูได้ ได้ ทุกคนสังเกตสิ่งที่อยู่ หามุมดีๆทุกคนสังเกตสิ่งที่ที่อยู่ข้างๆจมูกหนูได้ไหมมันคือสีแดงๆใช่ไหมมันคือเลือด เพราะว่าหนูทำไมแผดของหนูเนี่ยตกใส่หน้า เจ็บเลย พ่อถึงเจ็บ ร้องหนูเลย แต่ว่าหนูก็ไม่สนใจ ถ้าถ้ามีใครทำทำให้หนูโกรธแล้วก็เลือดหนูเต็มกระแสเลือดค่ะ เลือดหนูเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสายฟ้าแล้วก็สมองหนูก็จะเป็นสายฟ้าเหมือนกัน หนูจะอัดเข้าเต็มคำหนูจะอัดเข้าเต็มคำ ถ้าใครเนี่ยได้ดูคลิปนี้แล้ว อย่า อย่าบอก อย่า อย่ากลัวนะ อย่ากลัวนะ ต้องยอมรับเลยนะ ว่าน้องขิงเนี่ยคือเจ้าป่า แล้วก็ทำปราสาทของตัวเองเอาไว้ด้วย เดี๋ยวพาไปดู แล้วเดี๋ยวอย่า อย่าลืมดูคลิปนี้ด้วยนะ มันคือคลิปเกี่ยวกับก็คือ น้องขิงเนี่ย พ่อเนี่ยดุหนูอ่ะหนูก็เลยอัดเข้าเต็มคำเลยถึงกับพ่อได้บาดแผลหนึ่งแผลเลยแล้วหนูเนี่ยก็คิดว่าเพื่อนๆคงยอมรับแล้วว่าหนูเนี่ยเป็นราชาแห่งแห่งแห่งโลกนี้แล้วหนูได้สร้างปราสาทเอาไว้จากหมอนจากหมอนที่เพิ่งซักแล้วแล้วก็ตุ๊กตาอุ๋งที่เพิ่งซักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปให้ดู
Memory หมดยังลูก
ยังเลยอะ ยังไม่ หมดเลยอ่ะให้ฟ้าเช็คดูหน่อยได้ไหม
เต็มเหรอคะ
ยัง
ยังค่ะมันได้อยู่ลูก
แล้วนะแล้วนะคะรู้ไหมว่า ว่าว่าพ่อเนี่ยเคยมีผีเสื้อมาคุยด้วย แล้วมันถามกับพ่อว่าน้องขิงอยู่ไหน